สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำลาบหมูนะคะ เอาเลิกเอาชัยค่ะ พี่น้องค่ะมื้อแลงมีโชคมีลาภในเขานะคะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ส่วนผสมของหนูก็จะมีพริกนะคะ พี่น้องลาบหมูของเจ้านี่จะชอบใส่พริกซอยนะคะ พี่น้องแต่ว่าพริกป่นก็ต้องใส่นำนะคะ อันนี้ใบมะกรูดค่ะ พี่น้องใบมะกรูดแล้วก็หอมแดงนะคะเครื่องปรุงลาบนะคะพี่น้องใบสะระแหน่อิหยังต่างๆนะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ พี่น้องมื้อนี้บ่ได้ลวนให้เบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นง่ายๆ แต่ว่าสมมุติปรุงให้เบิ่งนี่ล่ะสไตล์เหย้าคือเก่าค่ะ พี่น้องแล้วก็ เอ่อความเด็ดอยู่ที่ผักค่ะ พี่น้องผักที่เฮาหารอบบ้านก็สิได้ผักแต่ละอย่างนี่ย่างรอบบ้านก็จะได้กินเด้อค่ะ พี่น้องแม่นเฮาสิปลูกไว้เต็มบ้านบ่เก็บมาก็บ่ได้กินคือเก่าเด้อค่ะเฮาก็ต้องย่างเลาะค่ะ พี่น้อง กับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะข้าวเหนียวนี่ก็นึ่งแบบหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเลยค่ะ พี่น้องเพราะว่า หม้อแบบดิจิตอลนะคะ พี่น้องมันสามารถนึ่งข้าวเหนียวได้สุกเร็วนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ใส่พริกป่นลงไปค่ะ มักเผ็ดมากเผ็ดหน่อยใส่ไปเลยค่ะ ตามด้วยมะนาว มีน้ำลายแตกจากดาบค่ะ ตามด้วยชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย พี่น้องเสือบอกว่าเวลาเย้าเฮ็ดลาบให้เจ้านายค่ะลาบไทยอะค่ะพี่น้องเย้าใส่น้ำตาลนำได้ค่ะพี่น้องน้ำตาลทรายเรานี่แหละจะใส่ลงไปแล้วมันจะเอ็นเลี่ยนเอ็นเลี่ยนบ่แซ่บดอกค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นมักเจ้านายมักแบบนี้ค่ะ ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ ตามด้วยน้ำปลา นี่ค่ะใส่สองทัพพี คนให้เข้ากันค่ะ สังเกตเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องลาบที่เย้าเฮ็ดมื้อนี้สิน้ำเส้นหลายนะคะ พี่น้องจะเห็นว่าเป็นเมนูลาบที่น้ำเยอะนะคะพี่น้องเพราะว่าหยังผู้เฒ่าป้าที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราบ่มีแข้วมีฟันบ่ดีค่ะ พี่น้องเรากินเนื้อบ่ได้ก็ให้เราจ้ำน้ำเอา <laughs> เพราะว่าฟันเราบ่ค่อยดีค่ะ ก็เลยใส่น้ำหลายแหน่เพื่อที่จะให้เพิ่นจ้ำหรือว่าเพิ่น คุยนะคะ พี่น้อง ตามด้วยพริกค่ะ พริกซอย ถึงจะใส่พริกซอยลงไปนำนะคะ พี่น้องเย้าก็ยังมีป๊าดพี่น้องโทรศัพท์ตกกิ่งตก ตอนแรกนึกว่าจะได้ซื้อเครื่องใหม่ล่ะ นี่ค่ะใส่พริกซอยลงไปนำค่ะ แล้วก็จะชิมรสก่อนค่ะ เติมเปรี้ยวอีกเลยค่ะ เพราะว่า มันมีแต่ความเค็ม แล้วก็ใส่ ชูรสอีกหน่อย เพิ่มความแซ่บ ความนัว แล้วก็คลุกเข้าให้เข้ากันค่ะ ผู้ใดมีตับหมูนะคะมีหนังหมูก็ใส่ลงไปนำค่ะแต่ว่าอยู่นี่บ่มีมีแต่หมูสับล้วนๆค่ะพี่น้องเลยใส่ตามที่มีเนาะค่ะ ตามด้วยผักที่เราซอยไว้ค่ะพี่น้อง หอมหวนๆไผ่ข้าวเหนียวมากค่ะพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮาเฮ็ดยามใดก็แซ่บบ่ต้องมีหยังมากมายมีแค่นี้ก็แซ่บเนาะค่ะมาค่ะที่นี่พี่น้องเดี๋ยวจะมาแต่งข้าวสู่กินเป็นเมนูง่ายๆเนาะค่ะเป็นคลิปสั้นๆบ่ยาวเนาะค่ะพี่น้องเอาแต่เนื้อๆเลยค่ะมื้อนี้บ่ได้ไปแบบว่าร่วนให้เบิ่งอีหยังให้เบิ่งเนาะค่ะเอาให้เบิ่งสดๆจังซี่เลยค่ะร่วนนี่เอาแค่พอสุกเด้อค่ะพี่น้องอย่าสุกมากเกินไปแล้วก็บ่แม่นว่าดิบเกินไปเนาะค่ะเดี๋ยวมันจะแข็งเนาะค่ะพี่น้องหมูมันจะบ่แซ่บเอาแค่แบบพอสุกที่บ่แม่นว่าดิบนะคะพี่น้องหนูบ่ฮู้จะอธิบายจังไดมาค่ะทีนี้เดี๋ยวมาแต่งผ้าขาวสู่กินจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้องอาหารเมนูมื้อนี้ค่ะลาบหมูค่ะพี่น้องพี่น้องจะว่าน้ำมันหลายนะคะพี่น้องเพราะว่าเอาไว้จ้ำเนี่ยค่ะให้ป้าเราจ้ำเพื่อเรากินเนื้อกินหยังบ่ได้นะคะพี่น้องมันจะได้มีน้ำนะคะรสชาติด้วยค่ะพี่น้องก็จะเผ็ดๆเปรี้ยวๆนิดๆค่ะแล้วก็จะนัวๆนะคะพี่น้องเพราะว่าใส่อาหารผงชูรสใส่แบบอาหารอีสานบ้านเฮาเนี่ยแหละค่ะพี่น้องปรุงลาบที่สำคัญค่ะจะมีกลิ่นหอมของข้าวคั่วแล้วก็ผักที่เราใส่ลงไปเนาะค่ะความเด็ดอยู่หม่องนี้เลยค่ะพี่น้องผักค่ะเดี๋ยวจะแนะนำผักให้เบิ่งค่ะดอกแค่สดเด้อค่ะพี่น้อง ยอดดอกแค่สดแล้วก็ใบโหระพา ใบหูเสือค่ะพี่น้องอันนี้ขาดบ่ได้เลยค่ะแล้วก็ ยอดมะระค่ะมะระขี้นกเฮานี่แหละค่ะยอดกระถินค่ะแล้วก็มะเขือพวงทั้งหมดทั้งมวลนี่ค่ะพี่น้องบ่ได้ซื้อในหาป่าแล้วปลูกไว้ได้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะกระถินนี่เกิดเองริมรั้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะเป็นการที่แบบว่า อุดมสมบูรณ์ก็อยู่บ้านเฮาเด้อค่ะพี่น้องกว่าอยู่บ้านนอกค่ะเพราะว่าทุกอย่างนี่ เราปลูกไว้ก็พอได้กินได้อย่างเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็บักพริกโดดค่ะนี่แหละค่ะข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าค่ะพี่น้องกำลังสุกนึ่งใส่หม้อหุงข้าวไฟฟ้าไว้ค่ะพี่น้องกำลังสุกกำลังพอดีกินเนาะค่ะนี่แหละค่ะเป็นอาหารอีสานบ้านเฮาง่ายๆค่ะพี่น้องเมนูลาบนี่ขอขอแค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้องผักหลายๆม้วนเข้าไปค่ะกัดบักพริกโดดม้วนกระเทียมนำเนาะค่ะถ้ามีแล้วก็บักเขือพวงกัดแตกเปาะๆค่ะพี่น้องที่สำคัญนะคะสำคัญที่สุดคือแบบว่าถ้ามีดอกแคสดแนะนำว่าให้ลองกินดิบเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องถ้าบ่มักความขมให้เอาเกสรออกเด้อค่ะ กินดิบแซ่บค่ะพี่น้องนี่ค่ะเอาเกสรออกค่ะสำหรับผู้ใดที่บ่มักขมนะคะพี่น้องมันก็จะออกมันๆเฟื่อนนิดๆแซ่บอีหลีค่ะพี่น้องคล้ายๆบักลิ้นไหม้อะเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะขอบคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอเด้อค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เขามาเว้านัวหัวม่วนเขามากินข้าวร่วมผ้าในกันมาค่ะมื้อนี้พามากินลาบหมูเอาเลิกเอาใช่ค่ะมื้อแรกให้พี่น้องโชคมันทุกผู้ทุกคนนะคะพี่น้องร่ำรวยเงินทอง ได้ตัวใดก็เม่นบอกกันได้เด้อค่ะเช้านี้ค่ะพี่น้องพ่อสิได้ตามห้อยนำค่ะมาจ้าแซ่บๆจ้ะ